การปฏิบัติธรรม หรือว่าการ บำเพ็ญทางจิต ที่นี่เราก็ จะให้ความสำคัญกับสติ จะเรียกว่าเป็นอันดับแรกเลยก็ได้ เพราะว่า สตินี่มีความสำคัญมากในการ สร้าง ดุลยภาพหรือความสมดุลให้แก่ชีวิตของเรา อย่างที่พูดไปแล้ว เมื่อวาน อันนี้ก็เห็นได้จาก หลักธรรมเรื่องอินทรีย์ห้า อินทรีย์ห้านี่ก็คือว่าธรรมะที่ สำคัญในการดำเนินชีวิตที่ควรเป็นใหญ่ อินทรีย์นี่แปลว่าเป็นใหญ่ จะมีอยู่สองคู่นะคือศรัทธาและปัญญา แล้วก็วิริยะกับสมาธิ ศรัทธานี่ถ้า มีมากไป ปัญญาน้อย ก็อาจจะทำให้งมงายได้ ในทางตรงข้ามถ้าปัญญามากแต่ศรัทธาน้อยก็อาจจะทำให้เป็น พวกที่ ถือตัวถือตน ไม่ลงให้ใคร แล้วก็อาจจะทำให้ หลงทิศหลงทางได้ ต้องมีพอดีพอดี วิริยะมากไปก็ฟุ้งซ่าน ก็เลยต้องมีสมาธิเข้ามาช่วย แต่สมาธิมากไปก็อาจจะทำให้ ไม่อยากจะทำอะไร เพราะว่ากลัวทำให้ใจไม่สงบ ก็กลายเป็นคนเฉยเหนื่อย หรืออาจจะกลายเป็นคนที่ ไม่อยากรับผิดชอบงานการ ก็ต้องมีวิริยะเข้ามา ช่วยกำกับ ถึงจะได้เกิดความพอดี แต่ว่าสตินี่จะอยู่ เดียวๆนะ ไม่ต้องมีคู่มากำกับ เพราะว่าสตินั้นเนี่ยโดยตัวเองเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยทำให้เกิดความสมดุลอยู่แล้ว แล้วก็ช่วยทำให้ ศรัทธาและปัญญา คู่กันได้อย่างพอดีพอดีแล้วก็ช่วยทำให้วิริยะกับสมาธินี้ มีอยู่อย่างพอดีหรือว่าสมดุล สตินี่ถึงสำคัญมากนะเป็นตัวที่สร้าง สมดุลหรือว่าดุลยภาพให้แก่ชีวิตของเรารวมทั้งองค์ธรรมต่างๆที่จำเป็นให้อยู่ในความพอดีคือความ สมดุล สตินี่มีความสำคัญมากแต่ว่าเรา มักจะมองข้ามไป ถ้าเปรียบแล้วก็เหมือนกับเป็นพระรอง ที่เราไม่ได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยสตินี่คือพระเอกนะ มีความสำคัญ สำหรับเราอย่างที่เราอาจจะนึกไม่ถึง เพราะถ้าเราไม่มีสติเมื่อไหร่ นั่นก็หมายความว่าเรานี่เป็นลมไปแล้ว เราเรียกคนที่สลบสลายเป็นลมว่าหมดสติ ไม่รู้สึกตัวเลย คนที่ไม่มีสตินี่ก็เรียกว่า ทำงานไม่ได้เลยเพราะเป็นลมไปแล้วสลบสลายไปแล้วจะทำอะไรได้ แต่ถ้าเรามีสติเมื่อไหร่ก็เกิดความตื่นขึ้นมา ตื่นจาก ความสลบสลาย แล้วก็รวมทั้งตื่นจากความหลับด้วยนะเวลาเราหลับเนี่ยเราก็ ไม่มีสติเหมือนกันนะ แต่อันนั้นเนี่ย ร่างกายมันก็ รู้หน้าที่นะพอตื่นขึ้นมาสติก็ทำงานได้ แต่บางครั้งเนี่ยหลายคนตื่นขึ้นมาแล้ว ก็เหมือนกับหลับอยู่ นะเพราะว่า ลืมตัว ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวเพราะอะไรก็เพราะว่าถูก ความทุกข์ครอบงำตื่นจากหลับแต่ว่าเอาแต่เศร้าโศกเสียใจ ไม่เป็นอันทำงาน อันนี้ก็เรียกว่าเพราะ ขาดสติได้เหมือนกันนะ คือมีสติพอที่จะ ให้ตื่นจากความหลับได้ ทำงานทำการต่างๆได้ แต่ยังตื่นไม่เต็มที่เพราะว่า ความทุกข์เข้าไปครอบงำความเศร้าความโศก นะครอบงำอยู่ หรืออาจจะเป็นความโกรธก็ได้ คนที่ ทั้งวันนี่ เอาแต่โกรธนะหงุดหงิด อันนี้ก็ เรียกว่า สติพร่องไปนะ หรือจะเรียกว่าขาดสติก็ได้ แม้แต่คนที่ ฟุ้งซ่านจมอยู่ในความคิด จากเรื่องนั้น มาเรื่องนี้จากเรื่องนี้มาเรื่องโน้น ทั้งวันนี่จมอยู่กับความคิดฟุ้งซ่าน คิดซ้ำคิดซาก นะคิดวนไปเวียนมา อันนี้ก็ถือว่าสติพร่องหรือขาดสติได้เหมือนกันเพราะว่าทำให้เรานี่ไม่ตื่นเต็มที่ ความตื่นแบบที่เรียกว่ารู้สึกตัวเต็มที่นี่ก็เป็นหน้าที่ของสติเหมือนกันไม่ใช่เพียงแค่ให้ฟื้น จากความสลบสลาย อันนั้นสติยังเรียกว่าทำงานได้เพียงแค่ครึ่งเดียว หรืออาจจะ1 ใน 4ด้วยซ้ำ และส่วนใหญ่เราก็พอใจแค่นั้นแหละคือให้สติทำงานแค่1 ใน 4ตื่นขึ้นมาจากความหลับหรือจากความสลบสลายแล้วก็ นอกนั้นก็ ปล่อยให้ความ คิดความรู้สึกต่างๆเข้ามาครอบงำจนกระทั่ง ไม่มีความรู้สึกตัวเต็มที่แล้วก็อยู่ในความหลง นะแม้ว่าตาจะเปิดอยู่ แม้ว่าจะ เดินเหินไปไหนมาไหนก็ตาม แต่ก็ยังเรียกว่า เป็นความหลงหรือความหลับ แต่เราเป็นความหลับสีขาวก็ได้นะมันไม่มืด นี่ถึงเวลาแล้วที่เราต้องฟื้น ให้ความสำคัญกับสติในฐานะที่เป็นพระเอกบ้างไม่ใช่พระรอง บางคนนี่ก็ พอใจเพียงแค่ว่า ฉันตื่นขึ้นมาแล้วไม่หมดสติแค่นี้ก็พอแล้ว สติที่มีอยู่ก็พอที่จะทำอะไรได้แล้ว แต่ไม่พอหรอก เรายังเป็นที่ต้องฟื้น หรือว่าเจริญสติให้มากขึ้น จากความสามารถที่มีหรือใช้เพียงแค่1 ใน 4ก็ต้องอย่างน้อยก็ให้เพิ่มขึ้นมาเป็น ครึ่งหนึ่ง3 ใน 4หรือถ้าดีที่สุดคือว่าให้สติเจริญเต็มที่ เพราะถ้าสติเจริญเต็มที่แล้วนี่ก็สามารถที่จะ พาให้จิตของเรานี่เป็นอิสระจากความทุกข์จากกองทุกข์สิ้นทั้งมวลได้ ทำให้เราตื่นจากความหลงขั้นพื้นฐาน คือความหลง หรืออวิชชา ที่ยึดถือสิ่งต่างๆยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งต่างๆว่าเป็นตัวเป็นตน แล้วก็ยึดมั่นสำคัญหมายจนกระทั่ง ทำให้ชีวิตของเรานี้ ระหกระเหินจมอยู่ในความทุกข์เพราะเมื่อประสบกับความพลัดพรากสูญเสีย เมื่อประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นไปตามใจอยากก็เป็นทุกข์ทุรนทุราย เรามีความหลงขั้นพื้นฐานอยู่ ซึ่ง รอวันที่เราจะต้องเปิดใจให้เห็นความจริงให้เข้าใจสัจธรรม ขั้นพื้นฐานเลย แต่ว่าก่อนจะถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะ ฝึกสติให้มีความระลึกได้ที่รวดเร็วฉับไว เพราะความระลึกได้นี่ก็ทำให้เรารู้ตัว หรืออย่างน้อยก็รู้หน้าที่รู้ว่าควรจะทำอะไร สติคือความไม่ลืม ไม่ลืมเนี่ยนะ มันมีความหมายหลายแง่ ไม่ลืมตัว ไม่ลืมกำพืชไม่ลืมรากเหง้า นะ ไม่ทำตัวเหมือนวัวลืมตีนอันนี้เราก็ คือเป็นหน้าที่ของสติอันหนึ่งนะ แต่ว่าไอ้ความไม่ลืมตัวในแง่นี้มันยังหยาบอยู่ ไม่ลืมกำพืชไม่ลืมรากเหง้าอันนี้บางคนก็บอกว่าฉัน ไม่ลืมหรอกนะ ฉันรู้ว่า กำพืชของฉันเป็นยังไงฉันไม่ถือเนื้อถือตัว ฉันไม่หลงตัวลืมตนในแง่นี้ก็ดีแล้วแต่ว่าเราอาจจะหลงตัวลืมตนใน เรื่องอื่นได้ ความไม่ลืมเนี่ยนะ ที่เรียกว่าสติเนี่ยมันทำงานในชีวิตประจำวันที่เราอาจจะไม่ได้สังเกต แล้วก็ พอจะมาปฏิบัติ มาเจริญสติก็เลยสงสัยว่าไอ้สตินี่มันคืออะไรกันแน่ หน้าที่ของสติคือ ทำให้เราระลึกได้ อย่างเช่นเรา กำลัง ทำงาน กำลังเพลินอยู่ เสร็จแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่านัดเพื่อนเอาไว้ อีก5 นาทีถึงเวลานัดแล้ว กำลัง ทำงานเพลินๆหรือว่ากำลังฟังเพลงเพลินๆระลึกได้ขึ้นมาไอ้ตัวที่ทำให้ระลึกได้นั่นแหละคือสติ และการระลึกได้แบบนี้นี่ มันไม่ต้องอาศัยความพยายามนะ สติเข้ามาทำงานเองมาเตือนเอง แต่เราก็สามารถที่จะทำให้สติเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นด้วยการ ระลึกอยู่บ่อยๆเช่นขณะที่ทำงานก็ระลึกว่า เดี๋ยวอีก4 โมงเย็นนี่เรามีนัดนะ หรือว่าขณะที่กำลังรีดผ้าก็ ระลึกอยู่ว่าเมื่อนี่เราตั้งน้ำไว้นะ อีกสัก10 นาทีนะ ไอ้การระลึกอยู่บ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้พอถึงเวลา สติก็ เตือนขึ้นมาเลยเหมือนกับนาฬิกาปลุก โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ และถ้าเราฝึกสติให้ไวให้เร็ว อย่างนี้เนี่ย เขาจะทำงานได้อย่างถี่ยิบมากเลย อย่างเวลาเราจมอยู่ในความทุกข์ความโกรธความเศร้าเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเนี่ยเราลืมตัวไปแล้ว เราอาจจะยังทำงานได้ยังพูดได้ยังคิดได้ แต่ว่าใจเนี่ย ถูกครอบด้วยอารมณ์ความคิด ที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะตื่นมาได้อย่างเต็มที่ อันนี้เพราะไม่มีสตินะ เมื่อใดก็ตามที่เรา จมอยู่ในความคิดจมอยู่ในความคิดในความโกรธเนี่ยให้เราลึกไว้ได้ว่าให้รู้ว่าเนี่ยเราลืมตัวแล้ว เราจมเข้าไปในความทุกข์เราจมเข้าไปในความคิดเราจมเข้าไปในความโกรธ แต่ถ้ามีสติ รวดเร็วฉับไวเมื่อสติก็จะเตือนให้เรารู้แล้วก็ดึงจิตออกไปจากอารมณ์ความรู้สึกอย่างนั้นได้ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราเลยเพราะความทุกข์ทางใจเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะความหลงนะเพราะความลืม ทั้งนั้นเลยก็ว่าได้เพราะว่าสติเนี่ยเรา ไม่แข็งแรง ไม่รวดเร็ว ฉับไวเพียงพอ เพราะถ้าสติของเรานี่รวดเร็วฉับไวเราระลึกได้ขึ้นมาว่าโอ้นี่เรากำลังโกรธนะนี่เรากำลังโมโหนะ นี่เรากำลังเศร้าโศกนะ ไอ้ความระลึกได้ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ เราสลัดความโกรธความเศร้า หรือว่าความคิดฟุ้งซ่านนั้นออกไปได้ บางอย่างมันครอบเราไว้ นะแต่มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นความมืดสีขาว นะเป็นความมืดสีขาว ซึ่งถ้าสติของเราไม่ไวพอเนี่ยมันก็ เราก็ไม่ระลึกหรอกมองไม่เห็นหรอกว่าไอ้ความมืดสีขาวนี่มันครอบจิตครอบใจของเราอยู่ แต่ถ้าสติไวเนี่ย เราจะรู้เลยทันทีว่าเมื่ออารมณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยจิตของเราเสียความปกติไป มันจะเสียสมดุลไป แต่ส่วนใหญ่นี่เราไม่รู้เพราะเราไม่ค่อยได้รู้จักได้สัมผัสกับความเป็นปกติของจิต เราไม่ได้รู้จักความปกติของจิตไม่คุ้นไม่เคยกับความปกติของจิต จิตของเรานี่เอียงกระเทเล่ไปนานแล้ว พอมันเอียงไปเองนิดเพราะความโกรธเพราะความทุกข์เนี่ยไม่รู้สึกหรอก เหมือนคนที่เดินตัวเอียงเนี่ยเขาไม่รู้หรอกนะว่าเขาเดินตัวเอียง บางทีหมอบอกเพื่อนบอกไม่เชื่อนะว่าเธอเดินตัวเอียงคอเอียง ต่อเมื่อหมอหรือเพื่อนนี่ถ่ายวิดีโอให้ดู ถึงเชื่อนะบางทีดูกระจกแล้วยังไม่เชื่อนะ อันนี้เพราะว่าเรา ทำจนเป็นนิสัยไง เราลืมไปแล้วว่าไอ้ความปกติ นะ มันเป็นอย่างไร แล้วคนที่อยู่กับความคิดอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยจิตเอียงแบบบางทีเอียงกระเทเล่เลยนะ จิตเสียสมดุลไปแล้ว ไม่รู้ พอมีความทุกข์เข้ามาซ้ำอีกทำให้จิตนี้เสียปกติมากไปอีก ก็เลยไม่ทันสังเกต นะแต่ถ้าเราเจริญสติบ่อยๆ หัดรู้ทันความคิดหัดรู้ทันความรู้สึกแล้วก็สามารถที่จะ สลัดสิ่งเหล่านั้นออกไปได้เนี่ย คือเลิกแบกนะจิตก็กลับคืนสู่ความปกติ และพอมีอะไรมากระทบจิตเข้าไปนะทำให้จิตนี้เสียความปกติไปหรือแค่กระเพื่อมเท่านั้นแหละ ก็รู้ทันที เพราะว่ามันคลาดออกจากความปกติไปเหมือนกับเครื่องชั่งน้ำหนักที่ละเอียดมากเลย ละเอียดขนาดที่เรียกว่า บางทีมีเศษฟางเศษหญ้า มาตกเนี่ยหรือใบไม้มาตกนี่ มันก็สั่นแล้วก็บอกได้ว่านี่ มันมี เศษใบไม้ อยู่บนตาชั่งแล้ว ไอ้เครื่องชั่งที่ละเอียดขนาดนี้มันมี แต่ถ้าเครื่องชั่งที่ไม่ละเอียดนี่นะเอาหินมาวางว่ายัง ไม่กระดิกเลยเข็มยังไม่กระดิกเลย อันนี้อาการของคนที่ สติไม่เจริญเนี่ยจะเป็นอย่างนั้น คือว่า แบกเอาความทุกข์เข้าไปแบกเอาความโกรธเข้าไปแบกเอาความเศร้าเข้าไป ยังไม่รู้เลยเข็มยังไม่กระดิกเลยนะ นี่เพราะสติไม่พัฒนาแต่ถ้าสติพัฒนาเนี่ยรู้ทันทีแล้วว่าเนี่ยมันมีความไม่ปกติเกิดขึ้น มันมีสิ่งกดหน่วงทับจิตเอาไว้แล้ว และยิ่งสติไวขึ้นไวขึ้นเนี่ยแม้แต่จะเป็นความคิด ความฟุ้งซ่านเพียงเล็กน้อยที่เผลอนึกเผลอแวบขึ้นไป ก็รู้ทันที เพราะอะไรเพราะจิตระลึกได้ ถึงความปกติซึ่งมันหมดไป มันเสียไป รวมทั้งระลึกได้ถึงลักษณะของ อาการต่างๆระลึกได้ถึงอาการที่ มัน เป็นความกดหน่วงถ่วงทับเอาไว้ คนที่อยู่กับความกับอารมณ์พวกนี้จนเคยชินเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่านี่แหละคือ อาการกดหน่วงถ่วงทับเอาไว้หรือความหมองความหนักอึ้งของจิตเพราะอารมณ์เหล่านั้นแต่เมื่อเราเห็นบ่อยๆเห็นอารมณ์บ่อยๆระลึกอารมณ์เราก็จะระลึกอารมณ์นี้ได้บ่อยๆจะจำได้ พออาการนี้เกิดขึ้นกับจิตก็รู้ทันที มันเหมือนกับเชื้อโรคอะที่เข้ามาในร่างกาย ถ้าภูมิคุ้มกันมันเคยเจอเชื้อโรคอย่างนี้มาก่อน จะจำได้ งั้นพอเข้ามาอีกที นะก็สามารถที่จะ ขจัดเชื้อโรคนั้นออกไปได้ แต่ถ้าเป็นเชื้อตัวใหม่ๆมาเนี่ยนะ ภูมิคุ้มกันนี่เอาไม่อยู่เลยเพราะไม่เคยเจอจำไม่ได้ คนเราถ้าเจอหวัดนกหรือซาหรือไข้หวัดชนิดใหม่เข้ามานี่ก็เสร็จ ก็จะป่วยทันทีภูมิคุ้มกันมันจำไม่ได้เพราะมันไม่เคยเจอแต่เรานี่ถ้าเราเจอความทุกข์บ่อยๆนี่ถือเป็นของดีนะเจอแล้วเห็นอยู่บ่อยๆเห็นอยู่บ่อยๆ จะจำได้ เมื่อจำได้แล้วพอมันเกิดขึ้นกับใจก็ระลึกได้ทันที ว่าเนี่ยไม่ใช่แล้ว แล้วยิ่งระลึกได้จำได้ถึงความปกติว่าความปกติของจิตเป็นยังไงพอจิตเสียสมดุลไป เพียงแค่มีอะไรมากระทบทำให้จิตกระเพื่อมเขาก็รู้ทันที ดังนั้นการเจริญสตินี่สำคัญมาก ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ย รู้ทันความทุกข์ของเรา นะรู้ทันความทุกข์ที่เกิดมาจากความรู้สึกนึกคิดที่มัน เสียสมดุลไป แล้วก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีจิตใจโปร่งโล่งเป็นปกติอยู่เสมอได้ เราไม่รู้หรอกว่าไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นใน กับเราเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะใจของเรา ใจของเราที่ไปยึดไปเหนี่ยวเอาสิ่งต่างๆเอาไว้ไปแบก แบกแล้วไม่ยอมวาง หินทั้งก้อนแบกเอาไว้ในใจ นะบางทีก็ยังไม่รู้ แต่ว่าไอ้อารมณ์เนี่ยมันยิ่งกว่าหินซะอีกคือมัน ไม่มีน้ำหนักก็จริงมองไม่เห็นก็จริงนะแต่เวลามันกดถ่วงหน่วงทับนี่ หนักหนาสาหัสมาก และที่มันก็คือว่า มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เวลาเราแบกก้อนหินเนี่ย ยังไงยังไงมันก็เท่าเดิมแหละ เพียงแต่เราจะรู้สึกหนักขึ้นหนักขึ้นเพราะว่าเราเหนื่อย แต่อารมณ์เนี่ยนะก้อนอารมณ์เนี่ยนะ ถ้าเราแบกมันเอาไว้เนี่ยแล้วเราไม่รู้ตัวเนี่ยไอ้ก้อนอารมณ์มันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะเราปรุงแต่งการที่เราปรุงแต่งแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ในเรื่องเดียวกันเช่นเราโกรธใครก็ตามเรานึกถึงเขาอยู่เรื่อยๆนึกถึงเขาอยู่เรื่อยๆ ไอ้ความโกรธมันจะเพิ่มทวี จากทวีเป็นตรีคูณเลยก็ได้ มันจะเพิ่มหนักขึ้นเรื่อยๆมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆคนที่ขี้น้อยอกน้อยใจ เวลานึกถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเช่นนั้นเนี่ยมันก็จะ เริ่มน้อยอกน้อยใจมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ และถ้าไม่หยุดไม่ยั้งมันอาจจะพาเรา ถึงกับทำร้ายตัวเองได้ หรือทำร้ายคนอื่นได้ นะคนที่ฆ่าตัวตายก็เพราะปล่อยให้อารมณ์ ก้อนอารมณ์นี่มันเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราจะต้อง รู้จักต้องระลึกไว้อยู่เสมอว่า ปัญหาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ภายนอกนะ แต่มีที่ใจของเรา คนที่เขาว่าเราคนที่เขาตำหนิเราเขาพูดเขาแล้วเขาก็ไป และคำพูดมันก็ลอยไป ละหายไปกับอากาศธาตุแล้ว เวลาเราพูดแต่ละคำแต่ละคำนี่ถ้าไม่จดไม่บันทึกเอาไว้ไม่ไว้ในความจำมันก็หายไป แต่ใจเราต่างหากที่ไปจำเอาไว้ไปจำแล้วไปยึดเอาไว้ยึดเอาไว้แล้วก็มาปรุงแต่งต่อเรื่อยๆ มันเหมือนกับฉายหนังซ้ำซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็ยิ่งซ้ำไปซ้ำ มันก็ยิ่งชัดขึ้นเรื่อยชัดขึ้นเรื่อยๆ ไม่เหมือนไอ้วิดีโอหรือว่าซีดีนะฉายไปฉายไปมันยิ่งพร่ายิ่งเลือน แต่ไอ้ความจำของเราเนี่ยเวลานึกถึงเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย ยิ่งนึกซ้ำไปซ้ำมาก็จะชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วก็แรงขึ้นแล้วก็ทิ่มแทงใจของเรามากขึ้นเรื่อยๆนี่แล้วเราปล่อยให้ทำเช่นนี้ได้ไงเพราะเราไม่รู้ตัวนั่นเอง นะ เราไม่รู้ตัว ความคิดเราอาจจะรู้นะความคิดเราจะรู้ว่าไอ้แบบนี้ไม่ดีนะแต่ใจซึ่งไม่ได้ฝึกสติไว้มันก็จะไม่รู้ เวลาเห็นคนอื่นทำอย่างเดียวกันเรารู้เลยว่านะไอ้นั่นไม่ดี แต่ว่าเราเป็นอย่างนั้นเองบ้าง เรากลับไม่รู้ตัวแล้วก็แต่คร่ำครวญเศร้าโศก บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องอาศัยคนเนี่ย มาช่วยเตือนสติ แต่กว่าคนจะมาเตือนสติเราได้บางทีก็ช้านะ เราต้องมีสติที่สามารถจะช่วยตัวเราเองได้คือพึ่งตนเองได้โดยการฝึกสติเอาไว้ ให้สติของเราไวนะพอที่จะมาเตือนเราได้ เหมือนกับสัญญาณกันขโมยนะที่ เพียงแค่ คนนี่ จะเป็นใครก็ตามจะเป็นโจรก็ตามจะเป็นคนแปลกหน้าก็ตาม นะเปิดประตูเข้ามาในบ้าน สัญญาณกันขโมยก็ ส่งเสียง บอกเรา ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านทันที ถ้าไวได้ขนาดนั้นเนี่ยก็ไม่มีทางที่ใครจะมาปล้นบ้านเราได้ สมัยก่อนก็เปรียบเหมือนกับว่าสติคือ ยามเฝ้าเมือง นะแต่มันช้าไปแล้วนะสมัยนี้ต้องเรียกว่าต้องเปรียบเหมือนกับสัญญาณการขโมยที่ไวมากนะ ใครมาเข้ามาในบ้าน จะเป็นเพื่อนก็ดีจะเป็นศัตรูก็ดีจะเป็นโจรก็ดี จะเป็นคนรู้จักก็ดีก็รู้หมดนะ สติทำหน้าที่อย่างนี้นะเตือนเรา สุขก็รู้ทุกข์ก็รู้ดีใจก็รู้ นะเสียใจก็รู้ปิติก็รู้ เศร้าโศก หม่นหมองก็รู้นะ ไม่ใช่รู้แต่เฉพาะไอ้ตัวความทุกข์หรือว่าอารมณ์อกุศลเท่านั้น อารมณ์ที่เป็นกุศลก็รู้ รู้แล้วก็วางนะเพราะว่าอารมณ์ที่เป็นกุศลเนี่ยเช่นความดีใจความปิติเนี่ย ไม่ใช่ว่า ถ้าเราเผลอไปยึดมั่นถือมั่นกับมัน เราก็ทุกข์ได้ เหมือนกับเพื่อนมาแล้วก็ดีใจคนมาอยู่วัดเนี่ยเวลาเพื่อนมาโอ้ดีใจมากเลย แต่ยิ่งดีใจมากเท่าไหร่ก็เสียใจมากเท่านั้นเพราะถึงเวลาเพื่อนไปก็หงอย อาตมามาใหม่ๆที่นี่เวลาเพื่อนมาจากกรุงเทพนี่ดีใจ แต่พอเพื่อนไปนี่วันนั้นทั้งวันก็หงอยไปเลย นะเศร้าซึม เราก็จับตอนหลังก็จับได้ว่านี่เป็นเพราะเราไปดีใจ นะถ้าเราไม่อยากหงอยไม่อยากเหงาไม่อยากเศร้าซึมก็อย่าไปดีใจมากเวลาเพื่อนมา อย่างสติทำหน้าที่นี้คือช่วยเตือนให้เรา รู้ทั้งอารมณ์ฝ่ายบวกฝ่ายลบนะรู้ทั้งอาการฟูและอาการแฟบ รู้แล้ววางนะ ฟูนี่ก็ไม่ดีนะดีใจนี่แล้วไปยึดมันก็ไม่ดี นะไปคุกเข้าคลอเคลียกับมันก็ไม่ดี พอถึงเวลามันส่างไปมันซาไป ก็เศร้าเสียใจ คนที่หัวเราะดังมากเท่าไหร่ก็ร้องไห้ดังมากเท่านั้นมันคู่กัน พระพุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยคนที่เพลิดเพลิน ย่อมประสบความทุกข์คือความเพลิดเพลินกับความทุกข์มันไปด้วยกัน คนทุกข์ก็คือคนที่เคยเพลิดเพลินมาก่อน เพลิดเพลินวันนี้ก็ต้องทุกข์วันหน้ามันของคู่กันดังนั้นการที่รู้จักอาการฟูและการแฟบของจิตนี่มันต้องรู้คู่กันไป ไม่ใช่รู้แต่เฉพาะอาการแฟบหรือว่าความทุกข์หรืออกุศลเท่านั้น อันนี้แหละสติช่วยทำให้เราระลึกได้ และการระลึกได้ก็จะทำให้เรา วางมันได้เป็นลำดับไป อันนี้ก็คิดว่าคงเป็นเรื่องที่เราคงจะได้เห็นกันสังเกตได้จากการปฏิบัติอยู่แล้วนะก็ขอให้ทำไปเรื่อยๆ